กิจกรรมที่ สิบสามจุดหนึ่ง การทดสอบการเปลี่ยนแปลงของพอลิเมอร์เมื่อได้รับความร้อน
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายธนัท โพธิ์ทองเลขที่สาม สอง นายณัฐกร ศรีชาวมกเลขที่เก้า สาม นางสาวภาวนีนาคน่วมเลขที่สิบห้า สี่ นางสาวกัลยากรสิงห์คำเลขที่ยี่สิบเอ็ด ห้า นางสาวรุจิราพรหิตมูลเลขที่ยี่สิบเจ็ด หก นางสาวเกวลินส่งอุทัยกูลเลขที่สามสิบสาม และ เจ็ด นางสาวรัตมณีจันน้อยเลขที่สามสิบเก้าค่ะ
จุดประสงค์ของการทดลอง หนึ่ง เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงของพอลิเมอร์เมื่อได้รับความร้อน สอง เพื่อศึกษาคุณสมบัติของพอลิเมอร์ชนิดต่างๆ สาม เพื่อนำความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างและสมบัติของพอลิเมอร์ และการนำไปใช้ประโยชน์จากการอธิบาย การทำกิจกรรม การทำแบบฝึกหัด และการทดสอบ ตัวแปร หนึ่ง ตัวแปรต้น พอลิเมอร์ชนิดต่างๆ และความร้อน สอง ตัวแปรตาม การเปลี่ยนแปลงของพอลิเมอร์เมื่อได้รับความร้อน สาม ตัวแปรควบคุม เวลาที่ใช้ในการนำเข้าไปในเปลวไฟ หนึ่ง สังเกตลักษณะของชิ้นพอลิเมอร์และบันทึกผล สอง คีบชิ้นพอลิเมอร์แล้วนำไปไว้เหนือเปลวไฟประมาณ สอง เซน ประมาณ สามถึงห้า วินาที สังเกตลักษณะของชิ้นพอลิเมอร์และบันทึกผล หากชิ้นพอลิเมอร์อ่อนตัวหรือหลอมเหลว ให้รีบนำชิ้นพอลิเมอร์ออก สาม นำชิ้นพอลิเมอร์ที่ออกจากไฟแล้วมาวางไว้จนเย็นตัวลง สังเกตรูปร่างเปรียบเทียบกับก่อนได้รับความร้อนและบันทึกผล สี่ ทำการทดสอบซ้ำจนครบทุกตัวอย่าง ตารางผลการทำกิจกรรม ผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์ ขวดน้ำดื่ม ก่อนได้รับความร้อน เหนียว แข็ง และใส ระหว่างได้รับความร้อน อ่อนตัวและโค้งงอ หลังได้รับความร้อน รูปร่างเปลี่ยนไป หลอดพลาสติก ก่อนได้รับความร้อน เหนียว แข็ง ขุ่น ระหว่างได้รับความร้อน อ่อนตัวและหลอมเหลว หลังได้รับความร้อน รูปร่างเปลี่ยนไป เมลามีน ก่อนได้รับความร้อน แข็งมาก ทึบ แสง ระหว่างได้รับความร้อน ไม่อ่อนตัว หลังได้รับความร้อน คงรูปร่างเดิม ยางลบ ก่อนได้รับความร้อน ยืดหยุ่น ทึบแสง ระหว่างได้รับความร้อน ไม่อ่อนตัว หลังได้รับความร้อน คงรูปร่างเดิม
อภิปรายผลการทำกิจกรรม ขวดน้ำดื่มและหลอดพลาสติก เมื่อได้รับความร้อน มีการอ่อนตัวหรือหลอมเหลว และเมื่อวางไว้ให้เย็นตัวลง ชิ้นพอลิเมอร์มีรูปร่างเปลี่ยนไป แต่ยังคงมีความเหนียวและแข็งเหมือนเดิม ส่วนเมลามีนและยางลบเมื่อได้รับความร้อนไม่อ่อนตัวอาจไหม้หรือมีกลิ่นเหม็น และเมื่อวางไว้ให้เย็นตัวลงมีรูปร่างคงเดิม ดังนั้นจึงแบ่งกลุ่มของพอลิเมอร์โดยใช้การเปลี่ยนแปลงของพอลิเมอร์เมื่อได้รับความร้อน เป็นเกณฑ์ ได้เป็นสองกลุ่มคือพอลิเมอร์ที่เมื่อได้รับความร้อนแล้วมีการอ่อนตัวหรือหลอมเหลว กับพอลิเมอร์ที่เมื่อได้รับความร้อนแล้วไม่อ่อนตัวและไม่หลอมเหลว สรุปผลการทำกิจกรรม ถ้าใช้การเปลี่ยนแปลงเมื่อได้รับความร้อนเป็นเกณฑ์ จะแบ่งพอลิเมอร์ได้เป็นสองกลุ่มคือ พอลิเมอร์ที่มีการอ่อนตัวหรือหลอมเหลว และเปลี่ยนรูปร่างได้เมื่อได้รับความร้อน กับพอลิเมอร์ที่ไม่อ่อนตัวและไม่หลอมเหลวเมื่อได้รับความร้อน คำถามท้ายกิจกรรม ข้อที่หนึ่ง ตัวอย่างในพอลิเมอร์ใดมีการอ่อนตัวหรือหลอมเหลวเมื่อได้รับความร้อน คำตอบคือ ขวดน้ำดื่มและหลอดพลาสติก ข้อที่สอง ตัวอย่างชิ้นพอลิเมอร์ในข้อหนึ่ง เมื่ออุณหภูมิลดลงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร คำตอบคือรูปร่างเปลี่ยนไป ข้อที่สาม ถ้าใช้การเปลี่ยนแปลง เมื่อได้รับความร้อนเป็นเกณฑ์จะแบ่งกลุ่มของพอลิเมอร์ได้กี่กลุ่ม แต่ละกลุ่มเปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อได้รับความร้อน คำตอบคือ พอลิเมอร์ต่างชนิดกัน เมื่อได้รับความร้อนอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างกัน โดยพอลิเมอร์ที่อ่อนตัวหรือหลอมเหลวเมื่อได้รับความร้อน และแข็งตัวเมื่ออุณหภูมิลดลง เรียกว่าพอลิเมอร์เทอร์โมพลาสติก พอลิเมอร์ประเภทนี้สามารถนำมาหลอมขึ้นรูปใหม่ได้ ส่วนพอลิเมอร์ที่ไม่อ่อนตัวหรือไม่หลอมเหลว เมื่อได้รับความร้อน แต่อาจเกิดการสลายตัวหรือไหม้ เมื่อได้รับความร้อนสูงเรียกว่าพอลิเมอร์เทอร์โมเซ็ต พอลิเมอร์ประเภทนี้จึงไม่สามารถนำมาหลอมขึ้นรูปใหม่ได้ เช่น ฟีนอล ฟอร์แมลดีไฮด์